เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ I am นะครับ วันนี้จะพามาตั้งมาโครเมาส์กันนะครับอ่าเป็นเมาส์อะไรนั้นก็ตามรูปเลยฮะอ่าก็คือเจ้า ทอ เอ็กซ์ เก้า Macro อาร์ จี บี Gaming Mouse นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องพูดเลยว่าเมาส์ตัวนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับแล้วก็ทำรีวิวไปนะครับแล้วก็ลองตั้งมาโครดูแล้วแหละนะครับ วันนี้จะมาสอนตั้งมาโครเกม Point Blank กันนะครับอ่าหลายๆคลิปเรียกร้องเข้ามาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเกม Point Blank นะครับ ก็จะมาทำเป็นปืน อ่า AUG นะครับแล้วก็ Kriss นะครับอ่าใช้ด้วยกันได้นะครับทำครั้งเดียวใช้ด้วยกันได้นะครับ AUG กับ Kriss Super V นะครับหรือปืนกลอื่นๆก็ได้นะครับ ก็สำหรับคนไหนที่มีเมาส์ เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ นะครับฟังดีๆนะครับ เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ นะครับ อ่า สามารถตั้งเหมือนกันได้เป๊ะๆนะครับอ่าหยิบเมาส์ขึ้นมาแล้วก็ตั้งตามผมได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือหน้าโปรแกรมการตั้งมาโครจะเหมือนกันนะครับ เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สี่ นะครับอ่าสี่รุ่นที่ผมกล่าวไปนะครับ จะตั้งมาโครเหมือนกันนะครับแต่ในที่นี้ผมจะเอา เอ็กซ์ เก้า นะครับเป็นตัวต้นแบบนะครับเนื่องจาก เอ็กซ์ สี่ ผมลงไปแล้วภาษาเพี้ยนนะครับ เอ็กซ์ ห้า ก็ภาษาเพี้ยนส่วน เอ็กซ์ เจ็ด นะครับก็เป็นตัวเก่าไปแล้วก็ไม่อยากจะเอามาสอนเท่าไหร่นะครับก็สอนไปเป็นคลิป วอ ซี ไปแล้วนะครับก็เลยเอา เอ็กซ์ เก้า มานะครับ ก็ตั้งเหมือนกันนะครับตั้งเหมือนกันเลยนะครับก็เข้าโปรแกรมมานะครับก็จะได้หน้านี้นะครับใครที่เปิดไม่ขึ้นนะฮะเช็คตรงนี้นะครับเช็คตรงนี้บางทีมันขึ้นมาแล้วนะครับแต่ให้เรามาดับเบิลคลิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ นี้นะครับเราจะตั้งเป็น Macro Arc ใช่ไหมครับก็ให้มาที่หน้า Advanced Setting นะครับปึ๊บนะครับมาหน้านี้เลยนะครับ อันนี้คือค่าที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเอาไปทดสอบดูแล้วก็ ถือว่าลั่นเร็วนะครับลั่นเร็วแต่ว่ากลุ่มกระสุนก็ยัง กระจายอยู่นิดนึงนะครับนิดนึงไม่ได้ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับ อ่ะ วิธีการตั้งนะครับวิธีการตั้งตัวนี้จะ แถบขาวตรงนี้จะหายไปนะครับ วิธีการตั้งนะครับให้เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับใต้คำว่า name นะครับ จากนั้นพิมพ์ชื่อตัวมาโครที่เราต้องการตั้งลงไปนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัว A U G นะครับ หรือปืนคิดนั่นแหละ ปืนกลนั่นแหละ แต่ว่าผมจะใช้แทนชื่อว่า A U G นะครับอ่าก็ A U G นะครับ A U G ก็หลังจากที่ เขียน ตั้งชื่อเสร็จนะครับ ก็กด new ครับ กด new ไปนะครับ อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างโล่งๆมานะครับ พอขึ้นหน้าต่างโล่งๆมาให้เราทำยังไง ก็ให้เรา อ่าทำการนี่ฮะใต้คำว่า key list นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาให้มันขึ้นแบบนี้ฮะ มันจะขึ้นคำว่า add forward นะครับ ให้เราเลือกอันแรกนะครับ add forward จากนั้นเลือกอันแรกอีกนะครับ เลือกเป็น down นะครับ เลือกเป็น down นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น up มันจะยิงไม่ออกนะฮะ ให้เราเลือกเป็น down นะครับ อ่า สังเกตง่ายๆลูกศรมันจะชี้ลงนะครับคำว่า down นะครับ สองนะครับ ก็คลิกใส่นี่ฮะ คราวนี้มาคลิกขวาใส่ตรงคำว่า key นะฮะปึ๊บ ก็เลือกเป็น down อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า สองครั้งนะครับ อันล่างสุดเลยนะครับ สามครั้ง แล้วก็อ่ะ สี่ครั้งนะครับ สี่ครั้งพอนะครับ หรือใครจะทำห้าครั้ง สามครั้งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าสี่ครั้งน่าจะพอดีแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาคลิกขวาแก้ค่า delay นะครับ ตรง millisec นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ modify delay นะครับ delay นะครับ ตัวนี้คือส่วนสำคัญนะครับสำหรับคนไหนที่อยากให้มันลั่นเร็วๆนะครับ ก็ลดลงมานะครับ ลดลด delay ลงมานะครับ ลดค่าตรงนี้ลงมา ยิ่งต่ำยิ่งลั่นเร็วนะครับ อ่า ยิ่งต่ำยิ่งลั่นเร็ว แต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรเครื่องของแต่ละคนด้วยนะครับ ก็คือความแรงของเครื่องนั่นแหละนะครับ ถ้าเครื่องใครแรงก็ปรับลงต่ำๆได้นะครับ แต่ค่าเครื่องใครกากๆของเครื่องผมนี่ก็ปรับกลางๆนะครับ ปรับกลางๆ ก็ผมจะใส่เป็น สิบเก้า นะครับ อ่า สิบเก้า หรือถ้าเครื่องมันช้าหน่อยก็ขยับขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบ ต้นๆนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่เป็น สิบเก้า เนาะ ลองดู ตามที่ผมใช้ก็ สิบเก้า นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ สิบเก้า นะ วอซี หรือเกมไหนก็ช่างผมจะใช้เป็น สิบเก้า ทั้งหมดนะฮะ ต่อมานะครับ เมื่อเราตั้งค่า delay เสร็จนะฮะ ให้เรามาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ run นะฮะ ตรงนี้ run อ่า คล้ายๆว่าตั้งให้มัน กดค้างแล้วรัวได้ ถ้าเราไม่กดตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ออกนะครับ ให้เราติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็กดคำว่า save ไปนะครับ อ่า กด save ไปเลย เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วสำหรับมาโครเรานะครับ มาที่หน้า base setting นะฮะ อ่า เลือกเป็น อ่า ผมจะใช้เป็นหมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้า ก็เลือกเป็น มาโครนะฮะ ก็ A U G นะฮะ ตัวใหญ่นะครับ ที่ผมตั้งไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับ A U G A U G ตัวใหญ่นะครับ จากนั้นก็กด apply ไปนะครับ เพียงเท่านี้มาโครเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปดูกัน อ่ะตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ กับเกม Point Blank นะครับในตำนานของเรานะครับ ไม่รู้ว่ายังมีคนเล่นหรือเปล่านะครับ ผมโดยส่วนตัวพูดตรงๆนะครับว่า ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ <laughs> ก็อ่ะเราจะใช้ปืนอาร์คแล้วก็ปืนคริสซูเปอร์วีนะครับ ในการทดสอบกันวันนี้นะครับอ่ะรหัสไก่กานะครับ ตัวนี้ ก็เป็นรหัสผมเองแหละนะครับ ฉายาที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็น อ่า อะไรเนี่ย ลดแรงถีบนะฮะแล้วก็ลั่นเร็วนะครับ ไม่รู้ว่ามันใส่คู่กันได้หรือเปล่าผมใส่มาแล้วนะครับ ถ้าอยากให้มันนิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะแนะนำให้เป็นอย่างอื่นดีกว่านะครับ ไม่ต้องใส่ลั่นเร็วนะครับ นี่คือลั่นลั่นสุดเนี่ยมัน มันจะสะบัดมากนะครับ มันจะสะบัดมาก นะ เดี๋ยว ขอเป็นลั่นสุดนี่แหละนะครับ แล้วก็ คือใครอยากปรับตรงไหนก็ไปปรับดูนะครับ โอเคนะครับฉายาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนไอเทมนะครับไอเทมเสริมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ไอเทมเสริมอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่า เดี๋ยวอะไรเนี่ย รีสถิติการลบ รีเซ็ต อ๋ออันนี้คือ ช่างมันนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับโอเค ก็เป็นเพียวๆนะครับเปล่าๆนะครับ ก็สร้างห้องนะครับ เอาเป็นเล่นกับบอทแล้วก็ดีกว่านะฮะ บอทเอาหนึ่งคน ระดับบอทหนึ่งนะครับเอาสักห้านาทีก็พอ ห้านาทีโอเคล็อกห้องไหม อ่ะล็อกห้องนิดหนึ่งก็ได้นะครับเผื่อมีคน เข้ามาแจมนะครับโอเคนะครับ อ่าก็ ฝั่งไหนก็ไม่น่าต่างกันนะครับ ก็กดเริ่มเกมไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะยิงออกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมทั้งอัดคลิปแล้วก็ทั้งเล่นไปด้วย มันก็อาจจะหน่วงๆบ้างนิดนึงนะครับ อ่าคอมไม่ได้แรงมากนะครับ พอ ไอ เซเว่น เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ พอ ไอ เซเว่น แล้วก็ ไอ เซเว่น อะไรวะ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ เป็นรหัส U นะครับ เป็นรหัสที่กากนะครับ ถ้าจะซื้อคอมมาเล่นเกมนะฮะ แนะนำอย่าเอารหัส U นะฮะ ให้เอา เอช คิว นะครับ จะแรงมากนะครับ การ์ดจอก็เป็น NVIDIA ไป อ่า เก้าสี่ศูนย์ เอ็ม สองกิกนะครับ แรม สี่กิกเองตัวนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคมา เดี๋ยวดูแบบยิงแบบธรรมดาแบบไม่มาโคร ผมจะไม่คุมนะ ผมจะกดค้างเลยนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ก็คือนี่ก็คือแบบ ไม่ได้คุมนะครับ มาโคร เออ ไม่ ไม่ใช่มาโคร ก็คือแบบยิงธรรมดาแบบ กดค้างไปเลย ไม่ได้คุมปืนนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นแบบยิงแล้วก็คุมปืนด้วยนะครับ กดค้างนะครับ อ่า อันนี้ยังไม่ใช่มาโครนะ อันนี้คือยิงแบบคุมปืนไปด้วยนะครับ แล้วต่อมาจะเป็นมาโครนะครับ อ่า อ่ะสังเกตง่ายๆ มาโครนะครับ มันจะดีดขึ้นตรงแล้วก็ไปกระจุกอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียก็คือนี่แหละฮะ มันอาจจะลั่นช้าบ้างเป็นบางเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ อ่ะ นี่ฮะก็คือเราไม่ต้องคุมนะครับ มันจะขึ้นเป็นเส้นตรงให้เลยนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นเป็นแนวเส้นตรงขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับนี่ฮะขึ้นไปเส้นตรงแล้วก็ไปแกว่งด้านบนนะครับ ก็คือมาโครฮะให้ใครวิ่งใครวิ่ง อ่ะนี่ก็คือมาโครอัคนะครับอ่า ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันปืนต่อไปนะครับ ก็คือปืน Kriss เอส วี นะครับหรือ Kriss Super V ของเรานั่นเองนะครับ ปืนตัวนี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว PB เนี่ยโอเคนะครับ มาดูปืน Kriss เอส วี นะฮะหรือ Kriss Super V ของเรานะครับ เดี๋ยวรอให้รอยกระสุนจางก่อนนะเดี๋ยวไปยิงด้านล่างก็ได้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ Kriss เอส วี นะฮะระยะประมาณนี้นะครับเฮ้ย ระยะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือยิงปกติก่อนนะครับ อ่านี่ยิงปกติแบบคลิกค้างเลยครับ อันนี้ก็คือแบบมาโคร อ่า มาโครรู้สึกว่ามาโครจะเป็นกระจุกกว่านะครับ อ่า อ่า ดูความลั่นก่อนนะฮะดูความลั่นนี้คือธรรมดา อ่า แล้วดูมาโครครับ Kriss Super V มาโครรู้สึกว่าจะลั่นเร็วกว่าครับลั่นเร็วกว่าคลิกธรรมดานะครับ อ่า ลั่นเร็วกว่านะครับ อ่า เดี๋ยว อันนี้คือธรรมดานะครับ ธรรมดา คุมด้วยเนี่ย คุมด้วย อันนี้ก็คือมาโครแบบไม่คุมเลยนะครับ ปล่อยเลย นี่คือปล่อยมือแล้วนะครับ อ่า ไม่ได้คุมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อ่ะลองแยกคู่ยิงมาโครดูดิ อ่า บอกเลยว่าอย่างลั่นนะฮะ อ่าอันนี้แบบไม่ใช่มาโครนะเมื่อกี้ก็คือแบบยิงมั่วๆนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ อ่าคุณผู้ชม สงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์มาถามดูนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละมาโครอัพกับมาโคร Kriss เอส วี นะครับ ลองไปตั้งดูปรับค่า delay ดูนะครับ ถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้นะครับ ก็ลองลองไปเถอะครับ มันไม่มีผลเสียต่อคอมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เกมไม่โดนแบนอยู่แล้วนะครับ มาโครตัวนี้นะครับ เป็นมาโครที่ ทางบริษัท Garena ไม่ได้แบนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้สอบถามไปหลายครั้งแล้วแหละนะครับ ก็จะแบนเฉพาะ X Mouse พวกอะไร X Mouse Blue อะไร จำไม่ได้แล้วไอ้ สามอันสี่อันนี้แหละที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ อ่า นะมาโค มาโคนะครับ ก็ ลั่นเร็วขึ้นนะครับ ลั่นเร็วขึ้นยิงตรงขึ้นนะครับ คุมง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ อ่านี่ก็มาโครนะครับเมื่อกี้ เอาจริงๆแล้วผมเป็นคนยิงปืนแม่นๆ โอเคนะครับเดี๋ยวไปยิงบอทสักตัวสองตัวก่อนนะฮะ
Chain headshot.
อ่าก็มันมีตัวเดียวในบอทมาตัวเดียว โอเคนะครับก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือ อ่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับมาโครก็ลอง สอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวจะลองแนะนำดูนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนที่มีเมาส์ก็อย่าลืมหยิบขึ้นมาตั้งนะครับ ได้ทั้งหมดสี่รุ่นที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ X อะไรบ้างล่ะ เอ็กซ์ สาม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขออภัยพูดผิด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สี่ นะครับตั้งตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยอ่าไม่ใช่อันนี้ไฟโอเคนี่ตามนี้เลยนะครับก็จะได้ มาโครอัพแล้วก็มาโครคิดที่ลั่นเร็วขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มกระสุนดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับกับมาโครปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หรือปืนลูกซองนะครับในเกม Point Blank นะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับแบบกดค้างไม่ต้องสับดีเลย์แบบเร็วๆกันเลยนะครับโอเคบายบายวันนี้ จุ๊บ